สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ วันนี้อยู่หลังฮ้านซานเล้าครับผม วันนี้เป็นการจับฉลากนะครับ วันที่หนึ่งมกรา
เอาไปพิงไปไว้เอาไปพิงไว้ไป
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เป็นการจับฉลากของทีมงานซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ทั้งหมดนะครับพี่น้อง อันนี้ อุ๊ยโทษครับ นี่พี่น้อง นี่คือการลงทะเบียนนะครับ นี่ อันนี้เป็นทีมงานแดนเซอร์นะครับ จับสลากทุกฝ่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีแดนเซอร์ทีม A ทีม B หมอลำนะครับ แล้วก็ทีมงานอาจารย์ติดตั้งเครื่องเสียง ติดตั้งเวทีนะครับ อาจารย์คอนวอยนะครับ พี่น้อง แล้วก็ทีมแม่ครัวนะครับ วันนี้ ทั้งเบิดนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มโดยประมาณนะครับ พี่น้อง อันนี้น้องอ้อมใจนะครับ วันนี้น้องอ้อมใจได้อะไรมา
อันนี้เป็นของพี่เมฆของหนูเอาไปแล้ว
อ๋อพี่เมย์อ๋อโอเค
แดนเซอร์เคลียร์อุปกรณ์การแสดงให้หน่อยลูก
จะมีอะไรในนี้นะ
ข้างหลังเคลียร์ออกไปซอยกันเร็ว
พี่น้อง
ยับยับออกไปพุ่นเออยับออกไปพุ่นเดี๋ยวเราจะจับตรงนี้
แล้วก็มีรางวัลใหญ่นะครับ รางวัลใหญ่ แล้วก็มีทีมหลายๆทีมนะครับ
หมอลำนนเด็กไกลหน่อยเด้พี่น้อง
หมอลำนุ่นอุ่ม อุ่มลังอยู่
ว่าใคร
ฮะ
ว่าใคร
เอาไข่มันก็สิเป็นไก่บ่
เอามันแตกออกมาแล้ว
<laughs> อันนี้พระเอกปักมาแล้ว ได้อะไรคือตุ่มคือตุ่มอยู่นะ อันนี้อะไรนี่ โป๊ะเกิน โป๊ะเกิน อันนี้น่าจะเป็นเตากระทะไฟฟ้าปิ้งย่างบ่
แม่นบ่
พระเอกปัก
ถามมึงเด้อ
เออ
โอ้ยเบิ่งของผู้อื่น
ของเขาเลิศ
ฮอบักคักเลย
เลิศไหมล่ะ เขาทำเลิศไหมล่ะ พระเอกปักโป๊ะมากเลยนะครับพี่น้อง
มันบ่มีเวลาฮอ
แม่นครับ แต่มีเวลานอนกันยังบ่มีพี่น้อง นะครับ นี่เป็นการลงทะเบียนนะครับ
ถ่ายลงทะเบียน
อันนี้คุณแม่นะครับ อันนี้คือของขวัญ โอ้ มีหอดสาดเสื้อพี่น้อง สาดเสื้อนะครับ
ไปแม่เอาลงมาไปลงซื้อให้น้ำแน่
ปาดหมอลำเบียร์
อันนี้บ่แม่นหยังเด้ไปบูซ่ามาแต่วัดเด้นี่
หมอลำเบียร์ได้เนี่ยได้พัดลมมา
พัดลมรักและห่วงใยสวัสดีปีใหม่
อ่า
มันเป็นเคล็ดมันเป็นอ่าสะเดอกเคราะห์ไปในตัวทั้งปี
วัดใดครับ
มันเป็นดู
ชื่อแมน
เขียนถือดู
ของเจ้าสิป้า
<laughs>
ของคอยนี่นะ
พัดลมเป็นขุ่นๆวะ
ห้วย
อันนี้นะครับพี่น้อง
ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ป๊าดกระติกน้ำก็มีรางวัลที่หนึ่งหมอนพี่น้อง
ของขวัญมาแล้ว
หมอนเสื่อ
ก็มาลงทะเบียน
หลายอย่างแล้วนะครับ มีพี่ก้อยด้วยนะครับซองแดงๆอาจจะเป็นเงินแสนห้าว่าไปหม้อหุงข้าวก็มีพี่น้อง
ให้แต่ละแผนก
บ่น้อยหนาเด้อราคาสองร้อยบาทนะครับพี่น้องค่าขั้นต่ำมีเตารีดพร้อม
ลงทะเบียนแล้วจำหมายเลขของตัวเองไว้ดีๆนะครับจำหมายเลข
นางเอกแป้งได้อะไรมาวันนี้
เพื่อที่จะเวลา
ได้อะไรมาวันนี้
แลกเปลี่ยนกันได้จะไม่ได้
ยังไม่รู้เลยค่ะ
เอ้า
เสียเวลาในส่วนของการตามหาเจ้าของรางวัลนะครับ
อันนี้ยังของขวัญยังบอลมา นี่นะครับพี่น้อง ทีมงานแดนเซอร์กำลังมาแล้วครับ ทีมงานอาจารย์เซตบีนะครับ
มาหายทายเด้อ ไม่บอก
ได้อะไรมาครับ ได้อะไรมา
ไม่บอก บอกไม่ได้มันเป็นความลับ แมวหน่อย ไม่บอก มันเป็นความลับ
มีเหล่าขาวมั้ยมีเหล่าขาวปะ
เราขาวเอาใจเพราะอะไรว่ากินเบิร์ด
นี่ทีมแดนเซต A นะครับเซต A เซต B ทยอยมาแล้ว นะครับ
นั่นพี่แต่พูดถามไม่บอก อันนี้เป็นแมวน้อย
แบนสองแบน หงทองแบน
อย่างน้องว่ามันบอกข้าวหอม
หงทองกับโซดา
แม่ยายเอมี่ได้อีหยังคือกองหน่อยแต่ห้องเจ้านี่
ปลาแดก
หัวหน้าบอกว่า
<laughs>
งบขั้นต่ำสองร้อยหนูก็เลยซื้อรีเจนซี่กลมหนึ่งค่ะ
ปลาแดก
เออ ต่อแถวนะครับพี่น้องอ่านะครับ เดี๋ยวทุกคนนะครับ เดี๋ยวจะไปรอเดี๋ยวพี่น้องตัดไปเบิ่งตอนจับฉลากนะครับ